ก็ถือว่าเป็นมหาทานที่ช่วยให้ตัดภพตัดชาตินะเป็นการชดใช้กันทีเดียว
ก็โจผัวเธอก็ติดถ่ายละครไม่ใช่หรอ
มันเป็นสมมุติอย่างหนึ่งเป็นเครื่องอยู่ชดใช้แต่นี่มันเป็นทาน มันเป็นจาคานุสติกรรมฐาน
เห็นว่าเคยไปประกวดอะไรนะร้องเพลงที่เดอะสตาร์เหรอใช่ไหม
ครับผม
ติดรอบลึกๆเลยเขาบอก
ลึกมาก
ห้องดูห้องเราอยู่ลึกเลย
อะไรติดอยู่เนี่ย อะไรติดอยู่ ลุกอะไรติดอยู่นั่งก่อนอะไรติดอยู่
การมาทำอย่างนี้มันเป็นจาคานุสติกรรมฐานตัวหนึ่ง
อ๋อ
เป็นการสละทั้งแรงกาย แรงเงินทรัพย์สินครบหมดเลย ครบหมดเลย มันจะไม่เกิดทานที่ยิ่งใหญ่
เกลียดกันทุกคน
มันเป็นกำลังใจแห่งการมีบารมีเขาเรียกว่าทานบารมี ทานบารมีนี่เป็นการชดใช้ที่ต้องใช้แรงกาย นะ นาทีเป็นไงนาทีก็เป็นคนเข้าใจธรรมมาตั้งหลายปีแล้ว รู้ธรรมมาก็เยอะ กับการงดข้าวหลายๆวันเป็นไง แตกต่างที่รู้มากเลยนะ
คนละเรื่องคนละเรื่องความรู้กันเลย
ความรู้คนละส่วนกันแน่นอน เราแค่ไปอ่านไปฟังแล้วก็เราคิดเอาอย่างเงี้ยมันเป็นสมมุติไม่มีทางเข้าถึงธรรมหรอก ไม่ เข้าถึงความจริงไม่ได้ ไม่ต้อง
ระเบิดเลย
การงดข้าว
สงครามโลก
เพื่ออะไร ก็เพื่อได้เห็นความเป็นจริงที่เราเป็นอาการต่างๆที่เรารู้สึก นะและความ โหยหิว ความสาหัสในการอยู่หลายวันเข้าอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้นอนด้วยนะ โอ้ มันจะให้ความรู้แก่เราที่แบบว่า ตัวเราสอนตัวเราเองเลยนะ มันเป็นอย่างนั้น มันถึงจะเข้าถึงธรรมขึ้นมาได้ แต่ฆ่าก็ตายด้วยสาเหตุเงี้ยเป็นพันชาติเหมือนกันนะ ไม่ใช่10ชาติหรือ100ชาติเป็นพันชาติ หลายร้อยชาติ พูดถึงการระลึกชาติเนี่ยนะ พวกเรายัง บางทีโดนหลอกว่ะ จริงๆมันเรื่องง่ายๆนะระลึกชาติเนี่ย ถ้าเราหนักมาทาง จิตที่มันมีกำลังสูงๆมันก็ตั้งมั่นได้มาก วิธีที่จะทำให้เรามีกำลังจิตสูงเนี่ย เราเพ่งที่ไฟนี่ก็ได้เนี่ยไฟเนี่ยเราเพ่งเหมือนเราเพ่งพระอาทิตย์เพ่งจนเห็นหลอดมันข้างใน เพ่งจะเห็นหลอดมันข้างในนะเนี่ยแหละตัวนี้อย่าดีอะเพ่งจนเห็นหลอดข้างในมันจะเห็นเป็นสีแดงวิ่งเป็นอิเล็กตรอนอยู่ข้างใน นะ เสร็จแล้วก็มานั่ง อยู่ในความมืดเอามือปิดหน้าก็ได้ มันจะเกิดอุคนิมิตตัวหนึ่งขึ้นมานะ แล้วเราก็ ใช้สมาธิเรานี่แหละ ตั้งมั่นกับ ไอ้อุคคหนิมิตตัวนี้ที่เป็นสีแดงวาบขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันค่อยๆกลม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 ตั้งมั่นให้นาน สำหรับข้าตั้งมั่นเป็นชั่วโมงเลยนะ จนกระทั่งมันเนี่ยเราดูนี่ก็ได้เนี่ย ดูตรงๆเนี่ย พอดูแล้วก็หันพอดูไว้จนตามันชินแล้วก็หลับตาแล้วเอามือปิดหน้าเลยแล้วอยู่กับเงามืด เนี่ย มันจะเห็นขึ้นมาชัดแล้วเราก็จิต จับอยู่ในตัวนี้เป็นพมิตตัวเนี้ยนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย มันจะกลม นานทีเดียวแต่บางคนปุ๊บแล้วก็หายปุ๊บแล้วก็หายใช่ไหมแต่สำหรับข้าที่นานโดยชัดเจน คราวนี้เนี่ยไอ้ที่กลมนานเนี่ยมันจะแดงขึ้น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 มันสามารถที่ขยายใหญ่ขึ้นได้ ค่าที่ขยายใหญ่ขึ้นได้เลย แต่ให้มันเล็กลงก็ได้ ให้มันเล็กจนมีความรู้สึกว่าเอามือคว้าไม่ถึงมันขยายแล้วบางทีมันใหญ่จนชิดหน้ามันเป็นกระดาษบางเลย มันแดงไปทั้งหมดเลย เราทำตรงนี้ก่อนในเบื้องต้นง่ายๆนี่แค่นี้ก่อน ถ้าเราทำนี้ได้มันก็มีกำลังจิตที่มันเข้มแข็งมาก และการระลึกเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นการระลึกนี่มันไม่ใช่ว่าเราอยากเห็นภาพ แต่เห็นภาพก็ด้วย ไอ้ภาพนี้มันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งไม่ใช่ว่าเราไปเห็นเรานั่งอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละเรื่องนะ พอใจฮะ แต่นี่การระลึกจริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องวิเศษวิโสหรือว่าใคร รู้เรื่องขึ้นมาพูดขึ้นมาแล้วเป็นผู้ที่เป็นทรงคุณนั้นไม่ใช่หรอก นอกศาสนาอิสลามพวกคริสต์พวกพราหมณ์แล้วก็ทำได้เยอะแยะ ก็เหมือนว่าอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่เงี้ยถ้าดึกๆอย่างเงี้ยนะ กายมันอ่อนล้า ถ้าเราตั้งสติตั้งมั่นนะ แล้วก็นั่งหลับตาแล้วก็ กำลังสมาธิจะหนาแน่น ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเราดู มันอยากนอนนะแต่ถ้าเราฝืนนะแล้วเราลึกได้นะเราลึกแต่เรื่องแต่เมื่อเช้าเนี่ยเราทำอะไรบ้างเห็นชัด รู้สึกเห็นชัด นะ เรานั่งนิ่งๆสงบๆแล้วก็ เราเดินไปเรากินข้าวเรา นั่งคุยนั้นคุยนี่มันเป็นมโนจิตมันเป็น มโนยิทธิตัวหนึ่ง มันเป็นฤทธิ์ทางใจตัวหนึ่งที่เราใช้ การระลึกขึ้นมาระลึกระลึกระลึกไม่จำเป็นต้องเห็นภาพแต่มันระลึกได้ถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าจิตที่มันนิ่งนะมัน ก็เหมือนพูดตัวเองอ่ะจริงๆที่มันเห็นนี่มันเหมือนพูดตัวเองแต่มันสื่อมาด้วยภาพ เริ่มด้วยการระลึกก่อน จะเห็นอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้ระลึกขึ้นมาเหมือนเรา วันนี้นั่งรถมานั่งรถสองแถวก็มากันมานั่งแพได้คุยคนนี้นี่มันจะระลึกขึ้นมาได้ พอระลึกเพลินๆเดี๋ยวมันก็
อาจารย์ มันระลึกอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นตัวสัญญาเหรอคะ
เริ่มสร้างภาพ ก็ระลึกมันระลึกขึ้นมาก็เป็นสัญญาเดิมของมันที่มันเก็บไว้ในภวังค์อ่ะ ตัวนี้มันเป็นภวังค์จิตที่มันเก็บไว้ในสัญญาอยู่แล้วนี่ ที่เราบันทึกทางตาได้ยินทางหู ถูกต้องไหมฮะ ระลึกได้แม้ทั้งกลิ่น ใช่ไหม
ครับ
หรือนึกเรานึกง่ายๆก็ได้อะเรานึกง่ายๆนั่งนิ่งๆแล้วเรานึกถึงแม่เราดิที่พูดเราอะ แม่ที่เรียกอะไรก็ได้ที่เราคุ้นเคยอะ ถ้าจิตมันหนาแน่นมันได้ยินเสียงแม่เลยถูกต้องไหม มันระลึกได้อย่างนั้นนั่นระลึกทางเสียง ทางโสตะ นั่นแหละ ว่าไหม เพราะงั้นการระลึกนี้มันไม่ได้ยากแต่ สมาธิมันคมชัดมันระลึกได้เขาเรียกระลึกข้ามชาติแต่มันก็ระลึกอย่างนี้แหละแต่มันข้ามชาติ
อืม
แล้วมันไม่แค่ชาติที่แล้วมันข้ามไปเหมือนกับตอนนี้เราระลึกถึงตอนเราอยู่ป.1 อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องระลึกตั้งแต่ ตอนนี้ถอยไปเมื่อเช้าแล้วกลับไปเมื่อคืนไม่จำเป็น
มันเป็นปหนึ่งเลย
ไปป.1 ได้เลย
อืม
ไปป.1 ได้เลยพอเข้าใจไหมฮะ
ครับ ครับ
นี่ อย่างข้านี่ข้าระลึก แม่งระลึกเท่าที่ตัวเองระลึกได้เลย แล้ว มันมีระลึกได้ยิ่งมากกว่านั้นอีก มันเขาเรียกว่าไม่รู้จบ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นล้านล้านชาติถ้าจะพูดอย่างนี้ดีกว่า ระลึกถึง ไอ้เต๋าครูเว้ย <laughs> นี่แหละถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ระลึกแล้วระลึกแล้วผมกำลังระลึกอยู่ กำลังระลึก
ระลึกชาติ
เพราะงั้นมันระลึกได้เป็น แบบมหาศาลนะครับเขาระลึกถึงการต้นจนเกิดเป็น โดนตัวเองฆ่า ระลึกโดนตัวเองฆ่าตัวเองเป็นห่าน ก่อนเกิดเป็นห่านนั้นข้าระลึกถึง นึกถึงเต่าก่อน นึกถึงเต่า เฮ้ยเราเคยเกิดเป็นเต่าเปล่าวะแม่งพอนั่งสงบไปมันก็ไฟก็ลุกตัวเลย โอ้มันก็ร้อนออกอยู่ไม่ได้มันอยู่ในภวังค์มันแข็งตัวออกไม่ได้ไฟมันร้อนมากเลย มัน สั่น ฝืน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 กระทั่งมันออกมาสู่วิถีจิตได้ ตกใจ ร้อนเนื้อตัวร้อน จริงๆร้อนมันก็ไม่มี คนที่ประสบกับสิ่งอย่างนี้ขึ้นมามันเห็นชัดว่าไอ้ที่จริงร้อนมันก็ไม่มี แต่ถ้ามันเส้นตั้งมันเป็นโปรแกรมอย่างหนึ่งทำให้เราได้ทุรนทุรายเพราะมันมีคนเคยถามข้าว่า นรกร้อนไหม ในเมื่อไม่มีร่างกาย ไม่มีเนื้อเราจะร้อนได้ยังไง
อืม
ที่ข้าอธิบายให้ฟัง อยากฟังไหมว่ามันร้อนยังไง
ยากค่ะ
ตอนแรกเราต้องเข้าใจก่อนความร้อนมันไม่ได้เกิดจากกายนะ ความร้อนเกิดจาก จิตเรามันเป็นโปรแกรมจิตที่สร้างขึ้นมา เพราะงั้นถ้าเอามีดปักลงกลางมือนี่เจ็บไหม เราเจ็บถูกต้องไหม
ครับ
ค่ะ
งั้นวิธีแก้ให้หายจากเจ็บตรงนี้ทำยังไง
ตัดข้อมือ
ตัดข้อมือ
เจ็บข้อมือไม่เจ็บมือละเจ็บข้อแทน
มือนี้แม่งทิ่มเจ็บไหม
เออเจ็บ
ไม่เจ็บแล้ว
มาเจ็บตรงไหน
ข้อมือ
ข้อมือถูกต้องไหม
แต่ไปเจ็บที่ข้อแทน
งั้นตัดมาอีกสักครึ่งหนึ่งจะได้หายเจ็บ
ยา
แต่นี้ หายไหมข้อนี้หาย
หาย
ไม่หาย
มาเจ็บตรงนี้แทน
ครับ
แสดงว่า แล้วเอาข้อมาสับเอามือมาสับเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ก็แสดงว่ากายไม่เกี่ยว แต่นี่มันเจ็บอยู่แสดงงั้นตัดคอ แกคิดว่า
ไป
เป็นไงถ้าตัดคอขาดไปแล้วแล้วมาทำแกว่าเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
แสดงว่ากายไม่เกี่ยวกับการเจ็บเลย
ครับ
ตัวเจ็บไม่ใช่กาย ตัวเจ็บจะต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่อาศัยกายแล้วก็สร้างโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราเข้าไปเสพโปรแกรมนั้นเข้าใจไหมฮะ
ผัสสะ
ไม่เกี่ยวภาษา ภาษาไม่ได้เป็นตัวเจ็บ
แล้วอะไรคือตัวเจ็บนะอาจารย์
ตัวเจ็บก็คือการปรุงแต่งสังขาร นั้นไม่มีใครเจ็บ แต่เราเข้าไม่ถึงเราไปเป็นเจ้าของตัวเราเจ็บอันนี้ว่าคร่าวๆก่อน เพราะงั้นตรงนี้ทำไมข้าเข้าใจเจนเพราะว่าข้าระลึกขึ้นมาเนี่ย มันรู้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ในสมาธิเนี่ยพอระลึกถึงเต่า จริงมารู้ตั้งนานแล้ววันนั้นระลึกถึงเต่า
ครับ
จุดมาไฟมันร้อน มันทุรนทุรายกับอยู่ในกองไฟอ่ะ กว่าจะออกมาได้โอ้โห มันตัวแสบมัน โดนไฟอ่ะคิดดูดิ แต่พอมาเห็นตรงนี้ปุ๊บมันก็ไม่โดนเพราะนั้นมันก็คลาย มันก็กลืนมันก็คลายไป แล้วทำยังไง ถ้าสมาธิแล้วไฟมันพอก ก็ต้องมาโยนิโสจิตว่าไอ้นี่อาการปรุงแต่งจิต นั่นก็ ตั้งกำหนดจิตโยนิโสก่อนให้ตั้งสติแล้วเข้าไปใหม่ พอเข้าไประลึกถึงเต่า ก็เห็นชัดว่าตัวเองอยู่ในกองไฟมันก็ร้อนเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นร้อนแบบมันรู้เท่าทันแล้วมันโยนิโสแล้ว
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ว่ามันเป็นแค่การปรุงแต่งจิตมันผ่านไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วมันมีโปรแกรมที่ใส่ลงไปอย่างนี้
อืม
พอรู้จักเท่าทันโปรแกรมตรงนี้ มันก็เห็นชัดว่าอยู่ในกองไฟแล้วทำไมอยู่ในกองไฟแล้วตัวเองก็ดับ ดับ ดับ แล้วก่อนหน้านั้นล่ะก่อนหน้าที่จะไฟมันก็ระลึกขึ้นมาได้ว่า อ๋อก็นอนอยู่ดีๆก็มีเสียงปะทุขึ้นมาปบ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 ได้ยิน รอบข้างแล้วลึกถึงรอบข้างได้ก็เป็นป่าอ้อ ไฟมัน พอกแล้วตัวเองก็นอนอยู่ใน
กองไฟ
อยู่ในดงอ้อ
อ้อ
ที่คนมันจุดแล้วตัวเองก็ทุรนทุรายหนีไปไม่ได้แล้วตายในกองไฟ เพราะมันล้อมในหมดเหมือนไฟป่า ในป่าอ้อขึ้นป๊อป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 มันน่ากลัวมาก อ๋อเราเคยอย่างเงี้ย แล้วเราเคยเกิดแล้วเราทำกรรมอะไรถึงได้เกิดอย่างเงี้ย ก็ย้อนไปอีกก็โดนเห็นว่าตัวเองโดนเผาอย่างเงี้ยบางทีก็โดนมนุษย์เอาไปเผาบ้างบางทีโดนเผาด้วยอันนี้บ้างเยอะแยะทั้งหมด ก็ต้องถามว่าตัวเองโดนเผานี่ก่อนจะมาเป็นโดนเผานี่คืออะไร มันก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าก่อนนี้ไปก่อนที่จะมาเป็นเต่าที่โดนเผาเนี่ย อ๋อมันไปเป็นห่าน ห่านที่โดนเชือด โดนเชือดไม่รู้เท่าไหร่ จนกระทั่ง โอ้มันเป็นพันพันชาติเลยนะเป็นหมื่นหมื่นชาตินะตรงนี้ไม่ใช่เป็นพันมันระลึกได้มันโดนเชือด เกิดมาไม่กี่ราตรี ก็เรียกว่า 2-3 เดือนโดนกิน 2-3 เดือนโดนกินโดนสามมันเวียนอยู่งั้นนะ แล้วก่อนจะเกิดเป็นห่านเป็นอะไรอ่ะเป็นขนาดต้องมาชดใช้โดนกินนะก็ไปเห็นตัวเอง ก็ไประลึกได้ว่าตัวเองเป็นพ่อค้าขายของเบียดเบียนหลอกคนอื่น โดยการโกงตาชั่งบ้าง เอาข้าวมาข้าวดีขายราคาหนึ่งข้าวเลวอีกราคาหนึ่งแต่เวลาเขาสั่งก็เอาข้าวเลวไปผสมข้าวดีสัก 20% ข้าวดี 80ข้าวเลว 20ก็ได้อีกราคาหนึ่ง เนี่ย แล้วเขาก็เอาข้าวดีเนี่ยเอาไปให้เจ้าเมืองเจ้าเมืองเขาเอามากินในพวกพ่อครัวมันรู้ว่านี่ข้าวมันมีข้าวเลวสะสมผสมมา เจ้าเมืองไม่พอใจก็เลยสั่งฆ่า ไอ้คนเอาข้าวมาให้แม่งตายหมดไม่หลายเป็นชั่วโคตรทีเดียวข้อหาหลอกลวงไอ้นี่ก็ไม่รู้ก็ไปสั่งข้าวมาจาก ผ่านเรามาไอ้เราก็โกง มันเป็นทอดทอดนี่เป็นการก็ฆ่าอย่างเบียดเบียน นั่นแหละ ต้นเหตุจากเราเพราะเราเบียดเบียนนะแค่เบียดเบียน แค่วัตถุนะ เรายังต้องชดใช้โดยชีวิตเลย นะครับ มันไม่ใช่ง่ายเลย เดี๋ยวต่อให้เสร็จ เพราะงั้นเราอยู่เนี่ยอย่าทำกรรมชั่ว อันคนที่มันได้ระลึกตรงนี้ได้มันเห็นชัดก็โอ้ยเราทำกรรมอย่างนี้ เราไม่กล้าทำหรอก เราไม่กล้าเบียดเบียนใครหรอกเราไม่กล้าขโมยไม่กล้าเป็นชู้ ไม่กล้าโกหก นั่นแหละ ไม่กล้าโกหกไม่กล้าเป็นชู้ไม่กล้าเบียดเบียน ไม่กล้าขโมย เพราะว่ามันเป็น อกุศลวิบากที่ต้องชดใช้ พวกน้องเจ้าเหมือนกันถ้าระลึกตรงนี้ได้ เขาเรียกระลึกเอาเรื่องอดีตเป็นบุพเพนิวาสาเนี่ยเรื่องมาตรึกตรองว่า เราเคยเกิดเป็นอะไรบ้างเนาะ ก็เคยเกิดเป็นนั่นเคยเป็นนี่เคยไปอยู่ในนรกไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปเกิดเป็น ภูมิสัตว์ที่ต่ำต่างๆ ไปไหนวะ
ไม่กล้าไปเลย
เฮ้ย
หยุดกึกเลย
ไปนอนเหรอ เดี๋ยวร้อยพวกนี้ต่อนี่แป๊บนึง
อนุโมทนาบุญค่ะ
ง่วงแจ็คง่วง
เออกำลังจะ
เบรกเลยไหม
เดี๋ยวโดดหล่นโน้นเลยเรียกไปไหนเราร้อยมันแต่นี้ก่อนแล้วเราบูชาบุญแล้วขึ้นไป
หยุดกึกเลย แอบไปด้วยใจมอง
เออ
สรุปว่า
อะ
ความฝันความฝันเป็นอะไรเป็นเต่า
ไฟนรก มันร้อนมันไม่ร้อนใช่ไหมคะมันร้อนเพราะเรา
ร้อนเพราะเราเนี่ยสร้างด้วยวิบาก ร้อนมันไม่มีประหลอดวัดทีเดียว นรกนี่ของใครของมันนะไม่ใช่เป็นดินแดนที่เราจะ ต้องเข้าไปรวม
ไม่ใช่รวม
ของใครของมัน ถ้าเป็นชู้ก็ต้นใครต้นมันเหมือนกัน
อืมมีต้นส่วนตัวเลยใช่ไหม
ส่วนตัวเลยไม่ต้องพกขวานลงไปมันขึ้นมาพอตายปุ้งมันขึ้นมาให้แกเลยต้น
<chuckles>
แล้วแต่วิบากแล้วแต่เจตนา
อืม
กระทะทองแดงกระทะใครกระทะมันไม่ต้องกลัว
อืม
แต่ละหลุมก็หลุมใครหลุมมัน
เราจะไม่เจอคนอื่นใช่ไหมคะ
เจอ
<chuckles> อยู่ข้างๆกันไง
เอาเหรอ
<chuckles> กระทะใครกระทะมัน <chuckles>
อ๋อ
แต่มันสร้างขึ้นมาเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ ครั้งหนึ่ง ข้านั่งสมาธิที่แพก็ได้เคยเจอเขาเรียกยมทูตนี่เหมือนกัน นั่งแล้วเสียงดังสนั่นหวั่นไหว มันขาวโพลนขึ้นมาสว่างโพลนขึ้นมาถามอันนี้ท่านไปไหน ก็มาเห็นก็มากราบนมัสการที่แพฟ้าเราเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เขาก็บอกว่าเขามารับวิญญาณ มารับวิญญาณไอ้บัวที่ข้าในนั้นเคยได้ฟังข้าบอกว่าคือไอ้ขวัญ นั่นน่ะนี่ไงบัว ไอ้บัวมันตายไป ไอ้บัวมันตัดทิ้ง คราวนี้เขาเรียกไอ้ขวัญเนี่ยนะ คราวนี้ข้าบอกว่าเอ้านี่มันถึงเวลาตายแล้วเหรอ ก็ว่าถึงแล้วมันไม่ได้ถึงหรอกมันหนีมาเกิดมันหนีมา ตอนที่เนี่ยแสดงว่าก็มีการหนีมันก็มีการอะไรตามที่เขาว่าแหละ ก็หนีมาตอนไหนก็หนีตอนเปลี่ยนภูมิ หนีตอนเปลี่ยนภูมิ แล้วว่าหนีมาแล้วหนีมานานแล้วสิเนี่ยเพิ่งหนีมาตามมาติดๆเนี่ยโอ้งั้นผิดตัวแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ขวัญแม่งก็34เข้าไปแล้ว30กว่าปีแล้วมันมาอยู่มีลูกก็ ไม่จริงอ่ะ ไม่ใช่นะพอ ช่วงเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนภพ เปลี่ยนเหตุเท่านั้นเนี่ยภูมิภพภูมิเนี่ยมันเหตุที่มาเกิดชาตินี่คือการเกิด
ครับ
ภพเนี่ยก็คือเหตุ ชาติก็คือผล
ถูก
จริงๆเหตุกับผลแค่นี้เอง หลักอริยสัจก็เหตุผลภพเนี่ยมันเป็นช่องเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าเหตุ คราวนี้เนี่ย แค่เปลี่ยนภพหน่อยเดียว มันก็มาเกิดถามจริงมาเกิดได้ไหมจริงมันมาเกิดไม่ได้หรอกวิบากเป็นตัว เหตุให้มาแล้วนี่มันมาเกิดได้ยังไงในเมื่อวิบากมันไปบิดวิบากตรงไหนจริงมันก็ยังเป็นสภาพของพลังงานที่ยังต้องใช้วิบาก แต่ว่า ก็ ด้วยอกุศลและกุศลของมันอีกนั่นแหละที่ทำให้ ไอเด็กในท้องเนี่ยนะ ที่จะมาเกิดเนี่ย พลังงานมันเนี่ยเกิดไม่ได้ เด็กตายในท้อง เด็กตายในท้องอันนี้เข้าไป อาศัยร่างเด็กมันก็ คือเด็กมันก็ไม่มีวิญญาณคลอง เมื่อไม่มีวิญญาณคลองเนี่ย แต่การ แม่ที่ใส่ลงไปเนี่ยนะแม่ที่ เขาเรียกว่าพิชะหรือชีวะมันก็ยังเกิดขึ้นของมันธรรมดา แต่พอมีวิญญาณคลองมันก็เข้าไปครบ แต่วิญญาณนี่มันไม่ใช่วิญญาณของวิบากเด็กเป็ดแต่วิญญาณ ที่หนีมาแล้วก็มาคลอง ส่วนวิญญาณที่ ตามวิบากของเด็ก มันไปตามอำนาจแห่งปาณาติบาตด้วยวิบากกรรมเกิดไม่ได้ แต่มันก็คือเป็นแค่เงินผีเข้า แต่อาศัยเด็กนั้นจะเติบโตขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผี มันก็มีอย่างนี้ธรรมชาติบิดเบือน แต่สิ่งเหล่านี้ช่างมันเถอะเป็นไงนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือแสดงว่ามันมียมทูตอะ แล้วข้าก็ขอบิณฑบาตไว้เอ้ยมันก็มีลูกนะอย่านี่มันเลยไหนๆมาเกิดก็รออีกสักแป๊บหนึ่ง เขาว่าไม่ได้มันเขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้ ถ้าบอกว่าอย่างนี้ผิดแล้วเพราะว่า ไอ้
ขวัญ
ขวัญนี่มันเท่าไหร่34แล้วเขาไม่ผิด เพราะตัวเขาเองแม้แต่ยมทูตก็เกิดจากวิบากของไอ้ขวัญ
อืม
ไม่ใช่เขามียมทูตไม่ใช่ยมทูตก็เกิดจากวิบากของไอ้ขวัญ เพราะงั้นวิบากตัวนี้ไม่มีใคร หลบเลี่ยงได้เพราะงั้นเราอย่าทำชั่วแล้วกัน ชั่วเมื่อไหร่แล้วคือเราก่อ เราเป็นคนก่อ แล้วเราคนรับเพราะงั้นคน อย่างพวกเรามันมองไม่เห็นความจริงตรงนี้เราก็เลยทำชั่วโดยที่เราไม่คิดว่ามันมีผลส่งขึ้นมานะแล้วข้าก็ไปเชิญอย่างนี้แล้วข้าจะบอกยังไงใครให้ทุกคนเชื่อได้ล่ะ คิดดูอย่างเงี้ยมันที่จริงสร้างมันเกิดมนุษย์จะสร้างเพราะข้าคนเดียวเป็นคนจัดการดำเนินตั้งแต่ต้นมา ขาดคนก็ทำไม่ได้แต่นี่มันก็เกิดจากวิบากที่มันเกิดจากแรงร่วมใจสามารถดึงคนเข้ามาช่วยกันนี่ใช้เงินไปมหาศาลเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าท่านเราไม่เคยมีเงินเลยนะ เพราะงั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราอยู่ที่อย่างนี้ใกล้ชิดกันอย่างนี้แล้วนะ แล้วทำขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะเราอย่าทำชั่ว พี่ชื่ออะไรนะพี่น้อง พี่น้องชื่ออะไรนะ
น้อยค่ะ พี่น้อยค่ะ
พี่น้อย
ค่ะ
เมื่อวาน เราได้คุยกันใช่ไหม ว่า พี่ถามว่าเรามั่นใจไหมว่าเราจะมืดหรือสว่างเราคุยได้ถึงเราคุยถึงเรื่องความเป็นพระโสดาบันว่าไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะงั้นตอนนี้เหนื่อยไหมที่ทำเนี่ย
ก็ จะว่าเหนื่อยก็ไม่ใช่น่ะค่ะ
ถูกต้องเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่รู้แหละแต่เราก็ได้ทำสิ่งนี้
มันหายไปแล้วค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เราได้มาเทปูนเพื่อสร้างองค์พระไม่เป็นคานก็เป็นส่วนหนึ่งองค์พระถูกต้องไหม
ค่ะ
นี่เกิดทำไม่เยอะแก่ขนาดนี้เกิดเป็นลมตายตอนนี้อ่ะพี่น้อย นะ
ไฟสว่าง
ถ้าเกิดพี่น้อยตายตอนนี้พี่น้อยคิดว่า จิตจะไปมืดหรือสว่าง
คิดว่าไฟสว่างค่ะ รู้สึกมั่นใจค่ะ
มั่นใจอย่างนั้นใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนเราไม่ได้มั่นใจถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ เมื่อก่อนก็ มัน
มันไม่ได้รับการผัสสะเรื่องนี้มาก่อนถูกต้องไหม มันก็ตอบไม่ได้ แต่ตอนนี้มันได้รับผัสสะด้วยคำถามนะ พี่น้องว่าไง
ครับก็ตายตอนนี้ก็ปิ
มั่นใจไหม
ติครับ
มั่นใจถูกต้องไหม
สว่างครับ
ถ้าเราตายตอนนี้เรามั่นใจมากว่าเราไปสว่าง นี่ถ้าเกิดพระอรหันต์มาบอกว่าเฮ้ยทำอย่างเงี้ยมันโง่แล้วไปมืดแน่นอนอย่างนี้เราเชื่อไหม
เราไม่เชื่อค่ะเพราะว่า
ตัวนี้ไงที่เรียกว่าญาณทัศนะเกิดกับเรา เราเกิดญาณทัศนะของเราขึ้นมาเองและยืนยันได้ด้วยตัวเราเองว่าเฮ้ยถ้าตายตอนนี้เราไปสว่างแน่ พอใจไหมฮะ ต่อให้พระอรหันต์มาพูด เราก็ไม่เชื่อ ตรงนี้แหละที่ท่านบอกว่าคนเราเมื่อมันยืนยันความดีตัวเองได้แล้วนะ พระพุทธเจ้ามาพูดมันก็ไม่เชื่อ ถ้าหาว่าสิ่งที่พูดนั้นมันไม่ตรงกับสัญญาสมมุติที่เราเรียนรู้มา และเราเกิดความมั่นใจเราไปสว่างถ้าตายตอนนี้ การตายนี้ก็เป็นสมมุติอย่างหนึ่งแล้วก็คำพูดก็เป็นสมมุติอย่างหนึ่งความรู้สึกก็เป็นสมมุติอย่างหนึ่ง แต่เราอาศัยสมมุติเนี้ยเรามั่นใจในสมมุติที่ว่าถ้าเราเกิดตายตอนนี้เราไปสว่าง ตัวนี้เขาเรียกว่าญาณทัศนะ จริงๆมันไม่ได้ยากเลย แต่มันยากมากถ้าไม่มีผู้ชี้ถูกต้องไหม ยากมากเลยไม่มีผู้ชี้ยากนะแต่เมื่อมีผู้ชี้แล้วมีเกิดการถามมันมั่นใจขึ้นมาได้เราไปสว่างว่ะ เมื่อเรามั่นใจเราไปสว่าง แต่เรายังไม่ตายว่ะ เพราะงั้นเรามั่นใจแล้วเราไปสว่างแน่ด้วยตัวเราเองยืนยันได้เนี่ยเราต้องเอามาหล่อหลอมใจเราด้วยสติแล้วต่อไป เราตายวันไหนแล้วจากนี้ไปเราจะไม่ทำชั่ว เราจะทำความดีและรักษาความดีเนี่ยให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในสมัยพุทธกาลพระองค์ท่านก็ทรงตรัสอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นปาติโมกข์ศีล ตัวนี้คือปาติโมกข์ศีล เป็นศีลอันพิสุทธิ์แล้วก็ยืนยันได้ด้วยตัวเราเองงั้นถ้าเรารักษาสภาพนี้จนทั้งเรากายแตกโดยที่เรา มาใช้สติปัญญาว่า ถ้าเขามาทำร้ายเรามาโกหกเรามาขโมยของของเราแล้วมาเป็นชู้ของเราเราชอบไหมพี่น้อง
ไม่ชอบครับ
พี่น้องก็ไม่ชอบถ้าพี่น้องไม่ชอบ พี่น้องทำอย่างนี้คนอื่นคนอื่นชอบไหม
ไม่ชอบเหมือนกัน
คนอื่นก็ไม่ชอบถ้าเขาทำกับเราเราไม่ชอบ
ครับ
แต่เรายังทำคนอื่นด้วยการเผลอสติอย่างนี้ดีหรือเลว
เลวครับ
เลวแม้เรายืนยันว่าเราตายตายแล้วไปสว่างแต่ถ้ายังประพฤติเลวอย่างนี้คิดว่าไปมืดหรือสว่าง
มืดครับ
ก็ไปมืดถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเขาทำกับเราเราไม่ชอบเราพึงมีสติปัญญาว่าคนอื่นไม่ชอบเหมือนกัน เราจะไม่ทำอย่างนี้กับคนอื่น อย่างนี้คนดีหรือคนเลว
ดีครับ
คนดีเกิดตายแล้วไปมืดหรือสว่าง ก็ไปสว่าง
สว่างครับผม ครับ
ถูกต้องไหมนั้น
ครับ
มันมีแนวทางเช่นนี้อยู่และยืนยันได้ด้วยตัวเราเอง สมัยโบราณนะวิสาขาก็ได้รับฟังธรรมอย่างนี้แหละ อนาถบิณฑเศรษฐีอะไรก็ได้รับฟังธรรมอย่างนี้แหละ มันไม่ได้ยิ่งไปกว่านี้เลยเขาเรียกว่าเป็นธรรมขั้นศีลศีลธรรมและมายืนยันได้ตัวเราเองเมื่อยืนยันได้ด้วยตัวเราเอง เขาเชื่อมั่นได้และได้รับการสาธุการเขาเลือกเอาตัวนี้มาเป็นที่ตั้งแห่งใจ เอามาเป็นที่ตั้งแห่งใจ แล้วเขาไม่กล้าทำชั่วมันจะเดินจะเหินจะเคี้ยวจะเหลียวเขา ก็ระวังจิตของเขา เขาเคยหยิบมือของคนอื่นไม่ได้ถ้าเขาหยิบของเราเราคงไม่ชอบ งั้นถ้าจะหยิบ เราจะไม่ถือวิสาสะเราต้องถามคนอื่นก่อน นะว่าคนนี้สวยจังเราก็อยากจะได้นำมาเป็นลูกเป็นเมียเป็นคนนั้น ถ้าเขามาทำน้องสาวเราพี่เราเพื่อนเราเราก็ไม่ชอบงั้นเราก็ไม่ควรทำเหมือนกันถ้าทำก็ต้องถูกต้องทำนองของธรรม นี่มันก็เริ่มวันนี้จนกระทั่งกายแตกเนี่ย ถ้าเรารักษาใจเช่นนี้จนทั้งกายแตกนี่เขาเรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันใช้อารมณ์แค่นี้ นะครับ สมัยก่อนเนี่ยที่เขาบรรลุพระโสดาบันเป็นร้อยก็คืออารมณ์แค่นี้เองคือเขารักษาอารมณ์เขาได้ ไม่ใช่ว่าโอ้ยอย่างนี้ฉันเป็นพระโสดาบันแต่เราก็เผลอไปทำชั่ว แต่ถ้าทำชั่วโดยไม่เจตนาโอ้เราพลาดพลั้งได้เพราะบางครั้งเนี่ยเรากลับมาใหม่ได้ก็ยังเป็นอารมณ์พระโสดาบันเหมือนกันเพราะไม่ได้เกิดจากเจตนาโดยตรง นะครับเราเป็นผู้รู้ตัวเราเอง แล้วมันจะเกิดการยืนยันอย่างที่เราตายตอนนี้เรายืนยันได้เราไปสว่างเพราะงั้นพระโสดาบันก็คือชาวบ้านชั้นดีชาวบ้านชั้นศีล เป็นผู้ที่ปิดอบายภูมิโดยเด็ดขาด
ครับ
นะครับเป็นผู้ตัดสัญญาในสามประการก็คือสักกายทิฏฐิก็คือรู้ว่าตัวตนเราเนี่ยตายเมื่อไหร่มันไปสว่างแน่ วิจิกิจฉาคือมันไม่สงสัยสามศีลปรามาสก็คือมันไม่งมงาย คือมันยืนยันได้ตัวเราเองตัวนี้เป็นผู้ตัดสังโยชน์ได้สามประการไม่ใช่ว่าเราตัดแต่เป็นชื่อเรียกของผู้ตัด สังโยชน์ได้สามประการนี่เขาเรียกว่าสภาวะของพระโสดาบัน เนี่ยธรรมวินัยเขากล่าวไว้อย่างนั้นแต่เราไม่เข้าใจในธรรมวินัยที่กล่าว เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญาแล้วก็สามารถชี้ชัดให้เราตามรู้ได้เข้าใจได้ เห็นสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ได้คือทาน ท่านชี้เราทำทานอันนี้เรามาเนี่ยเป็นทานทางกาย การแสดงออกแล้วก็ ใจ พร้อมเลย แล้วก็ทุกตัวเข้าหาหมด เพียงแต่เราไม่อธิบายให้มันยืดเยื้อนั่นเองเพราะเมื่อเรามีทานเราก็มีศีล เมื่อเกิดมีทานก็จะทานกำลังทานบารมีก็เกิดศีลบารมี เมื่อมีศีลบารมีมันก็เกิดการที่จะอยากออกจากทุกข์เขาเรียกเนกขัมบารมีแหละ การแสวงหาออกจากทุกข์ทั้งหลายนี่คือเนกขัมการบวช นะครับเมื่อการออกจากทุกข์ก็จะมีปัญญา ก็เป็นปัญญาบารมีเมื่อมีปัญญา มันก็ต้องแสวงหาด้วยความเพียร เป็นวิริยะบารมี คนที่มีวิริยะได้ก็ต้องมีการอดกลั้น คนที่อดกลั้นได้ก็ต้องมี
ขันติ
อดกลั้นก็ทำให้เกิดสัจจะนะครับเป็นสัจจะบารมีเมื่อเกิดสัจจะบารมีก็จะเกิดอธิษฐานก็คือความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งสัจจะไว้ก็นี่เป็นอธิษฐานคือสำเร็จ ไม่ใช่ขอมันคือตั้งสัจจะ แต่เมื่อสำเร็จเขาเรียกอธิษฐานนะครับเมื่ออธิษฐานเนี่ยอธิษฐานบารมีได้มันก็จะเป็นผู้ที่มีเมตตา เข้าใจต่อสรรพสิ่งมีความอ่อนโยน ในสิ่งที่ตัวเองทำสำเร็จเมื่อมีเมตตาก็จะเกิดอุเบกขานี่เป็นบารมีทั้ง10ในขั้นศีล1ก็10ตัวในขั้นสมาธิ10ตัวในขั้นปัญญา10ตัวนี่เขาเรียกว่าเป็นผู้เต็มบารมี30ทัศได้ นี่ เอาละเรามา เราเข้าใจแล้วว่าเราไปสว่างแน่แล้วเราเป็นผู้ทรงคุณได้โดยการอารมณ์ของเราไม่มีใครมาช่วยเราได้หรอกนอกจากเราเนี่ยเมื่อเรามั่นใจว่าเราอะ ไปสว่างแล้วต่อแต่นี้เราก็อย่าทำชั่วแล้วกัน เพราะยังไงเราก็ต้องตาย เมื่อไม่ค่อยคว้ามาได้แล้วก็อย่าไปทำชั่ว นะครับเพศที่ไม่ทำชั่วง่ายคือเพศพระเนี่ย มันระวังใจได้ง่ายที่สุดเพราะว่ามันมีกรอบของมัน อ่ะขึ้นนะโมตัสสะ
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ